สูตรเพิ่มการเจริญเติบโต แตกยอดไวใบเขียวขึ้น สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชกำจัดเชื้อราแล้วก็กำจัดเชื้อแบคทีเรียในดิน เพื่อป้องกันต้นพืชของเรา และทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโต งอกงามเร็ว ติดดอกออกผลไวนั่นเองครับ โดยในวันนี้นะครับ ดูต้นพืชผมด้านหลังนี้ครับ เป็นต้นมะละกอ ต้นมะละกอระยะแรกต้องการการเจริญเติบโตเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ปุ๋ยบำรุง แล้วก็ป้องกันโรคไปในตัวเลยครับ โดยเจ้าสิ่งนี้กันเลยครับ โดยการใช้ตัวนี้เลยครับ คือไฮเตอร์หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาวนั่นเองครับ ทุกท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับว่าน้ำยาซักผ้าขาวหรือว่าไฮเตอร์บำรุงต้นพืชกำจัดเชื้อรากำจัดเชื้อแบคทีเรียที่ต้นพืชได้ยังไงครับไฮเตอร์ เมื่อเวลาเราซักผ้าแล้วนะครับ น้ำที่เหลือ เราสามารถมาบำรุงต้นพืชได้นะครับ แล้วก็กำจัดเชื้อแบคทีเรียกำจัดเชื้อราที่ต้นพืชของเราได้ครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะใช้น้ำเปล่านี้นะครับ เราจะใช้จำนวน 10 ลิตร แล้วก็ไฮเตอร์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำ 20 ลิตร เราจะใช้ 1 ฝา แต่วันนี้ผมจะใช้น้ำเพียง 10 ลิตร ผมจะใช้ไฮเตอร์หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาวนี้ครับจำนวนครึ่งฝานั่นเองครับ เราจะใช้ให้เจือจางมากที่สุดครับ เรามาทำกันเลยครับ เรามารู้กันก่อนครับว่าไฮเตอร์หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาวนี่ครับบำรุงต้นพืช และกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ต้นพืชได้อย่างไรครับไฮเตอร์มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เมื่อเราใช้ไฮเตอร์นะครับผสมน้ำ นำไปรดราดที่ต้นพืชของเรานะครับ น้ำเมื่อถูกแสงสารหนึบๆหรือว่าสารลื่นๆนะครับ เวลาเราซักผ้านะครับ ส่วนมากจะลื่นนะครับสำหรับไฮเตอร์เรานะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำช่วยบำรุงต้นพืชของเราด้านเองครับ แล้วยังกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ต้นพืชของเรา ในทางดินได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในการบำรุงต้นพืชและกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย ใช้น้ำ10 ลิตร ไฮเตอร์นี้นะครับจำนวนแค่ครึ่งฝาเท่านั้นครับ เทลงไปในน้ำเลยครับ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำใสๆแบบนี้นะครับบำรุงต้นพืชกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ต้นพืชของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในการลดราดและบำรุงต้นพืชของเรานะครับ เราจะใช้ 15 วันต่อ 1 ครั้ง เพื่อบำรุงต้นพืชและกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียในดินดูครับ เราลดราดไปแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ต้นพืชของเราไม่ตายแน่นอนครับ 15 วันรดทีนะครับสำหรับปุ๋ยและกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ต้นพืชของเราครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ สูตรเพิ่มการเจริญเติบโต แตกยอดไวใบเขียวขึ้น ถ้าใครกำลังซักผ้าอยู่นะครับ ใช้น้ำยาซักผ้าขาวหรือว่าไฮเตอร์เนี่ยนะครับ เมื่อเราซักผ้าเสร็จลองมารดราดต้นพืชของเราครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ ว่าต้นพืชของเราเจริญเติบโตแน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการใช้น้ำยาซักผ้าขาว หรือว่าไฮเตอร์ ในการบำรุงต้นพืชกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ต้นพืชแบบนี้นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชของเราแน่นอนครับ แล้วยังจะทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโต ติดดอกออกผลเร็วด้วยครับ รดราดไปเลยครับ เพียง 15 วันต่อ 1 ครั้งเท่านั้นครับ